สวัสดีค่ะทุกคน เรา Kimi Fukuyume นะคะ ตอนที่ 9 แล้วของ Audio Sapphic Novel Narrated by Kimi เรื่องชื่อว่า The WhaleStore คุณวาฬร้านชำร้านนี้ไม่มีขายนะคะ ตอนที่ 5 ของเรื่องนี้แล้วนะคะ เอาละเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า อุ้ย ตอนที่ 5 ชื่อตอนว่าร้านชำผีสิง วงเล็บแมวน้ำนะคะ ร้านหนังสือเป็นสถานที่ที่ดูไม่มีอะไรแปลกใหม่ แต่ฉันก็มักจะไปเดินเล่นอ๋อรู้แล้ว ก็คือเวอร์ชันแมวน้ำพูดถึงนะคะ เอาใหม่ อันนี้ ก็คือจะให้รู้ว่ามันคือเวอร์ชันแมวน้ำพูดถึง เพราะว่าปกติจะเป็นเวอร์ชันคุณวาฬพูดเนาะ รอบนี้เป็นเวอร์ชันคุณแมวน้ำเริ่มใหม่นะคะ ตอนที่ 5 ร้านชำผีสิงแมวน้ำ ร้านหนังสือเป็นสถานที่ที่ดูไม่มีอะไรแปลกใหม่ แต่ฉันก็มักจะไปเดินเล่นเพื่ออัปเดตคลังความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ ว่ากันว่าแค่มองดูปกหนังสือก็ทำให้จิตใจผ่อนคลาย ฉันน่ะมักที่จะถูกดึงดูดด้วยหนังสือตลอดเวลานั่นแหละ และกับคนตรงหน้าเองก็ทำให้เกิดความรู้สึกน่าดึงดูดอย่างประหลาด ทั้งๆที่ฉันก็จะเดินผ่านไปก็ได้ แต่กลับรู้สึกสะดุดใจกับผู้หญิงตัวเล็ก ที่เอาแต่ยืนทำหน้าเครียด มองไปที่ชั้นหนังสืออย่างครุ่นคิด ใบหน้าสวยจัดนั้นให้ความรู้สึกคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก และด้วยความเป็นคนดีสีสังคมของฉัน ฉันจึงได้เสนอตัวที่จะเข้าไปช่วยเลือกหนังสือให้ เห็นแบบนี้ฉันก็เป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งเชียวนะ แต่เดี๋ยวค่ะ แต่สุดท้ายความหวังดีของฉันมันกลับไม่มีค่าในสายตาของอีกคนเลย แม้แต่น้อย ฉันได้แต่มองตามผู้หญิงคนนั้นที่รีบเดินหนีราวกับกลัวว่าฉันจะมาปล้นกันเสียอย่างนั้น กลับมาก่อนสิคะ เราเป็นคนดีจริงๆนะ ถ้าดึงดันจะเดินตามต่อคงไม่แคล้วได้โดนหาว่าเป็นโรคจิตแน่ แต่ฉันรู้สึกคุ้นเคยกับอีกฝ่ายจริงๆนะ เสียดายจังถ้ามีโอกาสได้เจออีกก็ดีสิ และเป็นอีกครั้งที่ฉันได้เจอกับคนที่รู้สึกถูกใจ แต่กลับไม่สามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้มากกว่านั้น ถึงแม้จะแอบหวังเล็กๆ ว่าถ้ามาที่ร้านหนังสือแล้ว จะได้เจอกับคุณคนนั้นอีกครั้ง แต่ก็ต้องพบกับความผิดหวัง นี่ก็มาเป็นวันที่ 3 แล้วนะ แต่ก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงา คงต้องถอดใจแล้วล่ะ ท่ามกลางอุณหภูมิที่ร้อนจนผิวหนังจะลุกไหม้ อุณหภูมิ อุณหภูมิหรือเปล่านะอ่านยังไงนะ ก็ไม่รู้ว่าความคิดที่จะเปลี่ยนบรรยากาศหาร้านกินข้าวใหม่ๆ นั้นสมควรทำในเวลานี้หรือเปล่า นั่งกินข้าวที่โรงอาหารของมหาลัยเหมือนเดิมก็ดีอยู่แล้วเชียว ไม่น่าหาเรื่องเลย อยากกินร้านเนื้อย่างเจ้าดังแท้ๆ แต่ทำไมตอนนี้กลับรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะกลายเป็นเนื้อวากิวเกรดเอที่ถูกย่างบนเตาแทนซะนี่ ฉันก็บอกแล้วว่าความคิดนี้มันไม่ work อุตส่าห์บอกว่าให้รอกินตอนเย็นเพราะพวกคุณก็ไม่ยอมโอ๊ย ทั้งเหม็นทั้งปิ้งย่าง ทั้งเหม็นปิ้งย่าง แถมยังเหม็นเหงื่ออีก เสียงของชมพู่ อ๋อ ไม่ใช่ชมพู่ เสียงของชมพูที่เดินอยู่ข้างกันบ่นขึ้น โธ่ ก็ใครจะไปรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ต้นไม้เถียงกลับไปอย่างไม่ยอมแพ้ และฉันได้แต่ยิ้มแห้งๆ ไม่กล้าเถียงอะไรกลับไป เพราะก็ผิดจริงๆ ตอนนั้นมันหิวนี่นา แถมขาก็มีรถไปส่ง ใครจะไปคิดว่าอยู่ดีๆพี่เขาจะติดธุระกระทันหัน พวกเราเลยโดนปล่อยเกาะ ต้องเดินเท้ากลับมหาลัยกันแบบนี้ คุณไม่ต้องมายิ้มสำนึกผิดเลยนะแมวน้ำ ต้นด้วย ถ้าฉันโดนเด็กๆนินทาในคลาสบ่ายนี้จะทำยังไง ชมพูยังคงบ่นไม่เลิก และฉันกับต้นไม้ก็ไม่กล้าต่อกรกับหญิงสาวคนนี้เสียด้วยสิ เอาจริงๆ แค่เดินอย่างเดียวก็เหนื่อยจะแย่แล้ว ถ้าให้เปิดปากพูดอีกเกรงว่าจะใช้พลังงานมากจนเกินไป แบบนั้นคงไม่เหนื่อย แบบนั้นคงไม่เหลือแรงไปสอนในคลาสช่วงบ่ายกันพอดี เห็นเถียงกันเป็นเด็กๆแบบนี้ พวกฉันก็เป็นอาจารย์ที่ทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้ให้แก่เหล่านักศึกษาที่เป็นอนาคตของประเทศชาติเชียวนะ ใช่แล้ว พวกเราสามคนคือ อาจารย์มหาลัยที่สอนในคณะเดียวกัน ชมพูคืออาจารย์สาขาบัญชี ต้นไม้คืออาจารย์สาขาโลจิสติกส์ และฉันสุดที่รัก อาจารย์สาขาบริหาร หรือจะเรียกว่าแมวน้ำก็ได้ อย่างที่ชมพูเรียกเมื่อครู่ก็ได้ ชื่อเล่นของฉันน่ะมันมีที่มาที่ไปอยู่นะ เดิมทีแล้วฉันมีชื่อเล่นว่าที่รัก แต่ว่ามันกลับสร้างความเข้าใจผิดให้กับทุกคนมากจนเกินไป แถมบางครั้งยังเป็นต้นเหตุให้เกิดความร้าวฉานอีกด้วย ตัวอย่างเช่น ที่รักคะ ที่รักครับ อาจารย์ที่รัก แค่ฟังก็รู้สึกขนลุกแปลกๆแล้ว ดังนั้นชื่อเล่นที่ทุกคนมักเรียกกันคือแมวน้ำ จำไม่ได้แล้วว่าใครเป็นคนตั้งให้ น่าจะเป็นตอนเด็กๆ มันเป็นความทรงจำที่ออกจะเลือนลาง ว่าเคยมีพี่สาวคนหนึ่งบอกเราๆว่า ไม่ชอบที่ชื่อประหลาดหรอ งั้นเดี๋ยวคิดชื่อใหม่นะ ชื่อว่าแมวน้ำ เป็นไง น่ารักดีออก ตอนนั้นฉันดีใจมากจึงเอาไปป่าวประกาศทุกคนไปทั่ว ชื่อเล่นจริงๆของฉันก็ถูกลืมเลือนไปโดยปริยาย เพราะอายุของเราทั้งสามคนใกล้เคียงกัน และเข้าบรรจุมาในเวลาไล่เลี่ยกัน จึงทำให้เป็นแก๊งเพื่อนสนิทมากกว่าที่จะเป็นเพื่อนร่วมงานธรรมดา แล้วทำไมเราสามคนต้องมาเดินร้อนกันแบบนี้น่ะหรอ เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นตอน10 โมงกว่าๆ เพราะฉันตื่นสายเลยตัดสินใจไม่กินข้าวเพื่อที่จะได้เข้าสอนให้ทันในคาบเช้า และผลจากการกระทำนั้นจึงส่งผลให้ช่วงสายถึงได้หิวจนไส้แทบขาด ซึ่งต้นไม้เองก็ดูเหมือนจะประสบชะตากรรมเดียวกับฉัน รายนั้นเองก็กินข้าวเช้าไม่ทัน เพราะมีการสอน makeup class เสียงโคก เสียงท้องร้อง จึงได้ดังสนั่นหวั่นไหวในห้องพระอาจารย์ขนาดนี้ แมวน้ำ ชมพูไปกินข้าวกันไหม ผมหิวจนเป็นลมแล้ว ต้นไม้พูดชวนขึ้นขณะที่มองมือยังเกลี่ยเอกสารอยู่ โอเค นี่คือความแตกต่างระหว่างนิยายกับซีรีส์นะคะ ในซีรีส์นี้เขาจะทำแบบว่าคุณต้นเนี่ยจะเป็นผู้หญิงแทนนะคะ ก็ต้องไปลุ้นนะคะว่าในซีรีส์เนี่ย เขาจะให้ชื่อว่าอะไรนะ แต่ดูผ่านๆแล้วก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ต้องไปดูใหม่ ต้องไปดู pilot เขาใหม่นะคะ หรือว่า teaser ใหม่นะคะ โอเค หรือไม่ก็รอเนี่ย ใกล้ๆแล้วเนี่ย 25 มิถุนายนนี้นะคะ ก็จะเป็นซีรีส์เรื่องนี้แล้ว <laughs> แมวน้ำชมพูไปกินข้าวกันไหมอ่ะ นี่เพิ่งจะ10:30เองนะต้น ชมพูร้องเสียงหลงเมื่อดูนาฬิกาข้อมือ เถอะน่า ผมว่าจะชวนไปกินร้านเนื้อย่าง ได้ยินมาจากพวกนักศึกษาว่าอร่อยเด็ด ต้นไม้พยายามโน้มน้าว ส่วนชมพูก็ได้แต่หันหน้ามาส่งแววตาขอความช่วยเหลือจากฉัน ขอโทษด้วยนะชมพู คือเราก็อยากกินคุณบัว คุณ <laughs> ตอนนี้เหมือนกัน รีบไปกินจะได้รีบกลับมาเคลียร์งานต่อไง เราว่าที่ต้นเสนอมันก็ดีนะ ฉันสนับสนุนข้อเสนอของต้นไม้ไป ขอเถอะ ตอนนี้ฉันหิวจนจะเขมือบบัวเข้าไปได้ทั้งตัวอยู่แล้ว และจากท่าทางที่น่าสงสารของฉัน ทำให้ชมพูใจอ่อน เฮ้อ แล้วร้านที่ว่านี่มันอยู่ที่ไหนอะ ถ้าไกลแล้วก็ฉันไม่ไปด้วยหรอกนะ จะออกไปทานข้าวกันหรอ ให้พี่ร่วมวงด้วยไหมจ๊ะ คนที่เปิดประตูห้องเข้ามาพูดขึ้น ทำให้พวกเราสามคนรีบหันกลับไปไหว้แทบไม่ทัน ก็ตั้งได้อยู่แล้วสิคะ พี่ติ๊กให้เกียรติไปทานข้าวกับพวกเราด้วยทั้งที ฉันตอบรับไปอย่างสุภาพ จะไม่ให้สุภาพได้อย่างไร ก็คนที่พูดน่ะคือหัวหน้าภาควิชา ศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์คุณหญิงพรรณิกาเชียวนะ ลำพังแค่ร่ายคำนำหน้าชื่อ ฉันก็นึกสงสารเหล่านักศึกษาที่ต้องเขียนตำแหน่งยศเหล่านั้น ไม่ให้ผิดบนปกรายงานแล้ว ชื่อยาวมาก ถ้าพี่ติ๊กไม่รังเกียจที่พวกเราจะไปทานปิ้งย่างกันนะคะ น้องแมวน้ำนี่แล้วก็เห็นแบบนี้พี่ก็เป็นคนติดดินนะ เดี๋ยวพี่เป็นเจ้ามือมื้อนี้เอง ถ้าผู้ใหญ่แสดงจิตไมตรีให้เกียรติเรา หน้าที่ของผู้น้อยอย่างพวกเราก็คงตอบได้แค่คำเดียวว่าตกลง ทุกอย่างมันก็ดูราบรื่นดีตั้งแต่พี่ติ๊กอาสาขับรถคันหรูไปที่ร้าน แต่จะให้คุณหญิงไปนั่งร้านเนื้อย่างง่อยๆก็ดูจะกระไรอยู่ ต้นไม้จึงเปลี่ยนแผนกระทันหัน จากร้านปิ้งย่างใกล้มหาลัยเป็นร้านเนื้อย่างชั้นดี ที่อยู่ห่างออกไปจากมหาลัยเสียหน่อย เรารู้หรอกนะต้น คุณน่ะหวังจะกินของฟรีราคาแพงสินะ แต่สิ่งที่เรียกว่าบุญมีแต่กรรมบัง มันคงเป็นเรื่องจริง เมื่อระหว่างกำลังทานอาหารกันอยู่พี่ติ๊กเกิดติดธุระกระทันหัน ฉันก็ฟังไม่ถนัด แต่น่าจะเกี่ยวกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแก ซึ่งพี่ติ๊กก็ไม่ได้ปล่อยให้พวกฉันต้องรับผิดชอบค่าอาหารในมื้อนี้แต่อย่างใด น่าเสียดายที่แกเพิ่งกินไปได้ไม่กี่คำเท่านั้น แล้วก็ขอตัวกลับก่อน อิ่มหนำสำราญ ตังไม่ต้องจ่ายสักบาท ก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับไปทำหน้าที่ต่อ เราสามคนตกลงกันว่าจะเรียกรถแท็กซี่สักคันเพื่อกลับไปมหาลัย แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีรถสักคันผ่านมา ซ้ำร้ายเมื่อจะหนีไปใช้บริการแอปเรียกรถก็ดันไม่มีรถที่จะสามารถมารับพวกเราได้อีก ลงท้ายก็เลยต้องตัดสินใจเดินกลับก่อนที่จะไปไม่ทันคาบสอน พวกคุณได้ยินข่าวลือเรื่องร้านชำผีสิงไหม เป็นต้นไม้ที่เปิดบทสนทนาขึ้นมา ผี ผีร้านชำ ฉันเข้าร่วมการสนทนาอย่างรู้สึกสนใจ เพราะก้มหน้าก้มตาเดินเพียงอย่างเดียวอาจจะทำให้หน้ามืดได้ การมีอะไรคุยแก้เบื่อไปนั้นย่อมดีกว่า ร้านชำที่เพิ่งปิดตัวไป แถวแถวคอนโดที่คุณอยู่น่ะ แมวน้ำ ปิดตัวเหรอ ตลกแล้ว เราซื้อของที่ร้านนั้นบ่อยนะ อาแปะแกใจดีจะตาย ฉันเถียงกลับไปอย่างไม่เชื่อ ถ้าเป็นร้านขายของชำที่อยู่แถวคอนโดของฉัน มันก็มีร้านเดียว คือร้านที่มีอาแปะอารมณ์ดีเป็นเจ้าของอยู่ ก็เพิ่งจะซื้อทิชชู่จากร้านแกไปเอง อยู่ดีๆมาบอกว่าร้านนั้นปิดตัวมันจะเป็นไปได้อย่างไรล่ะ แมวน้ำ คุณซื้อของที่ร้านนั้นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ทำไมหรอ ก็ศุกร์นู่นไง ก็ศุกร์นู่นมั้ง ฉันถามอย่างนึกสงสัยว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับช่วงเวลาการซื้อของของฉันด้วย อาแปะเขาเสียแล้วนะ ต้นไม้กดเสียงต่ำลงอย่างน่ากลัว อาแปะเขาเสียแล้วนะ ฮะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย คุณคงไม่ทันได้สังเกตนะสิ เฮ้อ ผมคุ้นๆว่าอาแปะแกเพิ่งเสียไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะ งะ เพราะว่าศุกร์ที่แล้วคลาสเรางดสอน เราเลยบอกแกว่าจะมาหาแกอาทิตย์นี้ ฉันพูดอย่างเศร้าใจและคนตกใจ แล้วอาแปะกลายเป็นผีเหรอ ใช่แล้ว ข่าวลือที่ว่า ก็คือมีคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังออกมาจากร้านชำร้างนั่นตอนกลางคืนยังไงล่ะ แต่อาแปะเขาเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ ทำไมเสียงร้องถึงเป็นผู้หญิงล่ะ ฉันพยายามที่จะใช้เหตุผลโต้กลับไป นั่นไม่ใช่ประเด็นที่คุณควรโฟกัสนะแมวน้ำ ก็อาแปะเขาออกจะใจดี เขาจะมาหลอกคนทำไม ฉันค้านกลับด้วยความไม่เข้าใจ ก็อาแปะในความทรงจำของฉันน่ะเหรอ เป็นคนแก่ใจดีคุยสนุกสนาน นิสัยแบบนั้นไม่น่าจะเป็นผีเฮี้ยนได้เลยนะ คุณจะไปรู้อะไร อาแปะแกอาจจะมีความแค้นที่ฝังลึกจนเมื่อตายไปแล้ว กลายเป็นวิญญาณ ความแค้นทั้งหมดก็ปะทุออกมา จนต้องคอยหลอกหลอนคนไปทั่ว แล้วคุณจะทำเสียงปิ้วบรรยากาศตลอดเวลาทำไมเนี่ยต้น สงสารแมวน้ำบ้างสิ นั่นมันทางผ่านกลับบ้านของแมวน้ำนะ แล้วไอ้ร้านชำผีสิงที่คุณว่าเราก็กำลังจะเดินผ่านมันไม่ใช่หรอ ชมพูที่เดินเงียบมานานร้องขึ้นอย่างทนไม่ไหว ก็นึกขึ้นได้พอดีนี่นา ต้นไม้พูดอย่างแก้ตัว ดีนะที่ตอนนี้เป็นตอนกลางวันน่ะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนเรายอมเดินอ้อมจริงๆด้วย ฉันพูดอย่างติดตลกเพื่อทำลายบรรยากาศน่ากลัวที่ต้นไม้สร้างขึ้น แต่ดูท่าทางแล้วชมพูคงจะไม่ตลกด้วย ใบหน้าของหญิงสาวดูหวาดกลัวขึ้นมาจริงๆ แมวน้ำ ต้น พวกเราเดินอ้อมกันดีไหมอะ เอาล่ะ สีหน้าของชมพูไม่ได้บอกว่ากำลังพูดเล่นเสียด้วยสิ จะบ้าเหรอคุณ คืนเดินอ้อมไปแมวน้ำได้ขาดใจตายแน่ ดูหน้าสิ แดงจนระเบิดแล้ว ต้นไม้เป็นฝ่ายโต้คำขอร้องของชมพู แต่เอ๊ะ ทำไมต้องดึงฉันเข้าไปอ้างด้วยวะ แต่เพื่อประโยชน์สุขต่อสุขภาพร่างกายของฉัน จะยอมเล่นตามน้ำไปด้วยก็ได้ จริง เราไม่ไหวหรอก ไม่งั้นชมพูกับต้นต้องหามเรากลับคณะนะ เมื่อเห็นว่าคำพูดของฉันกับต้นไม้มันน่าเชื่อถือ และอีกอย่างนี่มันกลางวันแสกๆ คุณผีก็คงร้อนไม่อยากออกมา หลอกพวกเราตอนนี้หรอก ชมพูถึงได้ยอมอ่อนข้อตกลง โธ่ งั้นรีบเดินเลย ถ้าได้ยินหรือเห็นอะไรก็ห้ามทัก เดินจ้ำอย่างเดียวนะตกลงไหม รับทราบ โอเคจ้า สิ้นการตกปากรับคำเราทั้งสามก็เดินก้มหน้าก้มตาเหมือนจะจ้ำไปไล่ควายที่ไหน แต่ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ร้านชำเจ้าปัญหามากยิ่งขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่ ฉันก็เผลอกั้นหายใจโดยอัตโนมัติ กดดันเป็นว่าอาแปะคะ เห็นแก่ที่เราเคยซื้อของอาแปะบ่อยๆ อย่ามาหลอกเราเลยนะคะ เอ๊ะ แมวน้ำคุณดูสิ เสียงทักของต้นไม้ทำเอาฉันเผลอสะดุ้ง ต้น ฉันบอกว่าอย่าทักไง และชมพูร้องขึ้นมาอย่างเสียขวัญทันที ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้มีอะไรน่ากลัว ผมแค่สงสัยชื่อร้าน ต้นไม้รีบแก้ตัว เมื่อถูกชมพูแวดใส่เข้าให้ ทำให้ฉันต้องหยุดอ่านป้ายชื่อร้านตามที่ต้นไม้ทัก ทำไมฉันถึงไม่ทันได้สังเกตเลยนะว่าร้านขายของชำตรงหน้านี้เปลี่ยนไปจากเดิมอยู่พอควร เดิมทีร้านขายของชำแห่งนี้เป็นบ้านอยู่อาศัยสองชั้น ที่นำมาเปลี่ยนชั้นล่างให้กลายเป็นพื้นที่ขายของ ตัวหน้าร้านที่เคยเปิดโล่งตอนนี้กลายเป็นประตูกระจกไปเสียแล้ว และยังชื่อร้านอีก ชื่อร้านว่าชำแหละ <laughs> น่ากลัวกันเลย <laughs> ร้านชำแหละนะคะ <laughs> เขาโดนเทคโอเวอร์เป็นร้านขายเนื้อเหรอ <laughs> ต้นไม้แซวอย่างนึกสนุกเมื่ออ่านชื่อร้าน คงเป็นร้านขายของชำเหมือนเดิมหรอมั้ง ดูนั่นสิมีป้ายโอเพ่นแขวนไว้ด้วย ฉันแสดงความคิดเห็น ถึงชื่อจะประหลาดนิดหน่อย ไม่หน่อยก็ได้ ประหลาดเอามากๆเชียวละ <laughs> แต่จากลักษณะภายนอกก็ดูน่าจะเป็นร้านขายของชำไม่ได้โดนเทคโอเวอร์กลายเป็นร้านอย่างอื่น งั้นแสดงว่าร้านนี้ก็ไม่ได้เป็นร้านชำร้างอย่างที่คุณได้ยินมานี่ ชมพูออกความเห็นเกี่ยวกับข่าวลือของต้นไม้ ก็ผมบอกว่าข่าวลือ ไม่ได้บอกซะหน่อยว่าจะเป็นจริง ต้นไม้แก้ตัวด้วยรอยยิ้มเจื่อนเมื่อโดนคำพูดพิฆาตของชมพูเข้าไป ถ้าถามว่าฉันอยู่ฝ่ายไหนก็ต้องชมพูสิ เลือกข้างถูกมีชัยไปกว่าครึ่งนะรู้ไหม ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย รู้ไหมว่าคุณทำให้ฉันกับแมวน้ำกลัวน่ะ ก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจไง คุณจะจริงจังเกินไปแล้ว ชมพูกับต้นไม้ยังคงเดินเถียงกันและทิ้งฉันให้รั้งท้ายไว้คนเดียว คิดแล้วก็ใจหายอาแปะดูสุขภาพแข็งแรง ไม่น่าจากไปเร็วเลย ฉันเผลอชะลอฝีเท้าลงและจ้องมองเข้าไปภายในร้านโดยที่ไม่รู้ตัว ในร้านมีคนอยู่นี่นา ฉันเหมือนเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแอบอยู่บริเวณหลังร้าน ไม่แน่ใจว่าตัวเองตาฝาดไหม มองอะไรอยู่นะคุณ เหมือนในร้านจะมีคนนะ ฉันหันไปพูดกับชมพูพยายามจะบอกว่าเมื่อกี้เหมือนจะเห็นผู้หญิง น่าจะเป็นเจ้าของร้านคนใหม่หรอมั้ง แต่เมื่อหันไปดูอีกทีบริเวณที่ฉันเคยเห็นว่ามีคนแอบมองอยู่ก็ว่างเปล่า ไม่เห็นมีใครเลย คุณตาฝาดหรือเปล่า ต้นไม้พูดเสริมขึ้น ขนอ่อนตามร่างกายของฉันพร้อมใจกันลุกชัน เมื่อกี้ฉันว่าฉันเห็นจริงๆนะผู้หญิงผมยาว แมวน้ำ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าหน้าซีดมากเลยนะ ลมแดดหรือเปล่าเนี่ย รีบไปเถอะต้น คราวนี้กลับเป็นฉันเองที่เดินเร็วจนนำเพื่อนทั้งสองคนไปแบบไม่เห็นฝุ่น เกิดมาไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะถูกผีหลอกกลางวันแสกๆ ไหนอาแปะ เคยบอกว่าเราเป็นลูกค้าประจำชั้นหนึ่งยังไงล่ะ ทำไมมาหลอกกันได้ฮือ เมื่อเสียงโวยวายบริเวณหน้าร้านสงบลง ฉันผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าของร้านชำก็ค่อยๆโผล่หน้าออกมา จากหลังม่านอย่างไม่ค่อยมั่นใจ ฉันน่ะแอบมองสถานการณ์จากในหลังร้านอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อมีกลุ่มคนเดินผ่านร้าน และทำท่าสนใจป้ายร้านของฉัน แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครสักคนที่เปิดประตูเข้ามาในร้านเลยแม้แต่คนเดียว ทำไมกันนะ เห็นแบบนี้ฉันก็เป็นคนที่อ่อนประสบการณ์ทางด้านการขาย จะให้ไปยืนเรียกลูกค้ามันก็ขืนจนเกินไป เลยกะว่าจะแอบอยู่หลังม่านนี่ พอมีลูกค้าเดินเข้ามาแล้ว ค่อยออกไปต้อนรับเสียหน่อย แต่ลูกค้าแต่ละคนทำไมดูสีหน้าไม่ค่อยดีเอาเสียเลย หรือว่าชื่อร้านชำแหละของฉันมันจะยูนิคเกินไปจนคนเข้าไม่ถึง จบนะคะ จบแล้วนะคะ ตอนที่5นะคะ ตอนที่6คือตอนต่อไป โอเคค่ะทุกคนเราเจอกันใหม่ บ๊ายบาย